ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองถอนแอปกล่องเกมป๊อปตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ถอนเงินในแอปนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นใหม่นะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมให้ด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไปจำนวนอยู่ที่ 10,000 เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเชิญเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ภารกิจแรกให้เราทำนะครับ ให้เขาทำนะครับ เพื่อนที่คุณดาวน์โหลดนะครับ และติดตั้งแอปนะครับ ก็จะได้รับนะครับ 50,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ 2 ก็จะเป็นเพื่อนดู10วิดีโอก็จะได้รับ 20,000 เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญสามารถนำไปแลกได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปตัว สอนหาเหรียญไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกการเล่นเกมนะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ ก็จะมีการเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งจะหาเหรียญนะครับได้จากการเล่นเกมนะครับ หาเหรียญนะครับ เป็นการทำภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็จะมีการเช็คอินรายวันก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็จะได้รับมาอยู่ที่ 50,000 เหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามารับได้เลยนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับถ้าไม่ใช่นะถ้าเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไปอยู่ที่จำนวนเงิน 8 บาทไปเลยฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งถอนขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ 10 บาทนะครับ เพื่อนๆต้องหาเหรียญอยู่แค่ 50,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็หาไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ เชิญเพื่อนประมาณ 1 คนนะครับ หาโทรศัพท์ที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้นะครับ มาดาวน์โหลดให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับแล้วนะครับ 50,000 เหรียญนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยนะครับ 10 บาทนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นการทำภารกิจรายวันนะครับ ก็จะมีเยอะแยะนะครับ พวก ส่งลิงก์คำเชิญนะครับ แล้วก็การวงล้อนำโชคนะครับ แล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้บัญชีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการสุ่มนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนแป๊บนึงนะครับ กดข้ามได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการถอนของแอปนี้เลยนะครับ ถอนสูงสุดก็จะเป็นอยู่ที่จำนวนนะครับ 10,000 บาทนะครับ ใช้เหรียญอยู่ที่ ประมาณ 25 ล้านเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นอยู่ที่ 250 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งถอนขั้นต่ำก็จะใช้เหรียญอยู่ที่นะครับ 20,000 ไม่ใช่นะ 250,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ 20 บาทใช้เหรียญ 500,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลองถอนดูเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องเช็คอินเข้าบัญชี Google ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ ให้เพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ใครที่จะถอนแอปนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องดูวิดีโอนะครับ ให้ถึง 100% ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนแอปนี้ได้นะครับ เป็น 100% ของตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ดูไปแล้วนะครับ ก็จะดู นานอยู่นะครับ ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ตอนผมเริ่มมาได้มาอยู่ที่ 50% นะครับ ต้องเล่นให้ถึง 100 ไม่ใช่นะครับ ต้องดูโฆษณาให้ถึง 100% ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ ถอนได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกดูโฆษณานะครับ ให้ครบ 100% นะครับ ก็ผมทำการทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถใส่เบอร์บัญชี ทรูมันนี่ Wallet ของเพื่อนไปได้เลยนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนแป๊บนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆยืนยันแล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆทำการใส่เบอร์เพื่อนๆนะครับ ถูกแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถกดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็การถอนสำเร็จนะครับ ก็กดเข้ามาตรงประวัติตัวนี้เลยนะครับ อัดแผ่นเสียงนะครับ การชำระเงินนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเงินจะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนเลยนะครับ ว่าเงินจะเข้าให้ผมหรือเปล่านะครับ กดเลื่อนไปเลยนะครับ คือทุกคนนะครับ เงินสามารถหาเงินได้จริงนะครับ จาก 1,200 บาทนะครับ ได้มาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ถือว่าหาเงินได้จริงนะครับ เพื่อนๆสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ ก็ถือว่าหาเงินได้จริงนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ใครที่สนใจกดใต้ล่างคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ